สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้นะท่านผู้ชม เป็นเวลาบ่ายแล้วนะท่านผู้ชมเนาะที่ทางแอดมินเดินทางมาถึงที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชม แอดมินจุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะจุดธูปขอ พรจากแม่ตะเคียนแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในวัดกันก่อนนะท่านผู้ชม ความสวยงามยังมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ ที่วัดบ้านกระชายนะท่านผู้ชม นี่คือพ่อฤาษีนะท่านผู้ชมเนาะ ด้านนู้นก็จะเป็น พระราหูนะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เป็นคลอง อยู่ฝั่งนู้นนะท่านผู้ชม แอดมินจะถ่ายทำภายในวัดให้ดูก่อนนะท่านผู้ชมเนาะแต่เราเข้าไปดูธูปที่แอดมินจุดขอไว้นะท่านผู้ชม ความสวยงามยังคงมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะที่วัดบ้านกระชายนะท่านผู้ชม สวยไหมท่านผู้ชม มาก็อย่าลืมแวะมา ขอโชคขอลาภกันได้นะท่านผู้ชมเนาะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมมานะท่านผู้ชมเนาะ มาเที่ยวมาขอพรกับหลวงปู่สวงที่บ้านกระชายก็ได้นะท่านผู้ชม นี่คือบริเวณภายในวัดนะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามยังมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชม ที่วัดบ้านกระชายนะท่านผู้ชมเนาะ ท้องฟ้ายามบ่ายเป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชม จะสวยงามเหมือนตอนเช้าๆหรือเปล่านะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะท่านผู้ชม มองขึ้นไปก็เห็นเมฆลอยกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามยังคงมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชม ที่วัดบ้านกระชายนะท่านผู้ชมเนาะ มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอคุณอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูความสวยงามด้วยกันก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวเลข กับธูปขอหวยนะท่านผู้ชมเนาะที่ทางแอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชม ก็มาดูนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เราจะได้ตัวเลขตัวไหนกับธูปขอหวยนะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามความอลังการยังรอคุณอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชม ที่วัดบ้านกระชายนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชม ในขณะนี้นะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาจุดธูปขอหวยกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม แม่ตะเคียนทอง ในเวลากลางวันนะท่านผู้ชมนะท่านก็จะนอนนะท่านผู้ชมแล้วก็ท่านก็จะมาตื่นอีกทีก็ใกล้ๆค่ำนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าทางหลวงตาท่านบอกแอดมินมาอย่างนั้นเองนะท่านผู้ชม ก็วันนี้แอดมินก็มาจุดธูปขอนะท่านผู้ชมเนาะ กับแม่ตะเคียนทองที่อยู่ด้านหน้าฝั่งนู้นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะเห็นตัวเลข ตัวไหนวันนี้นะท่านผู้ชมนะกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม ความศักดิ์สิทธิ์ยังรอคุณอยู่ที่นี่กับแม่ตะเคียนทอง รวมทั้งหลวงปู่สวงที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชม งวดที่แล้วหลวงปู่สวงท่านให้ถูกนะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งทางแอดมินก็ถ่ายทำให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ก็เข้าไปดูได้นะท่านผู้ชมว่าแอดมินพูดจริงหรือเปล่านะท่านผู้ชม นี่คือชุดไทยสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะที่มีคนเขาโชคดี แล้วเขาก็ซื้อมาถวายแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะแอดมินจุดธูปไว้แล้วนะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขตัวไหนก็ ถ้าชื่นชอบนะท่านผู้ชมก็จัดได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชม สมัยก่อนเขาจะนับดอกอันนี้นะท่านผู้ชมเนาะดอก เขาเรียกดอกอะไรเนาะ ถ้านับได้ดอกก็จะออกตัวเลขเหมือนกันนะท่านผู้ชมสำหรับดอกอันนี้นะ เพราะว่าสมัยก่อนจะเป็นอย่างนั้นนะท่านผู้ชมเพราะว่า คุณแม่เคยนับนะท่านผู้ชมคุณแม่ของแอดมินเนาะแล้วก็ ถูกหวยกับดอกอันนี้เหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้จะมีกี่ดอกท่านผู้ชม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ใช่ไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนับใหม่นะท่านผู้ชมจะผิดพลาดเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ดอก11หรือ12ท่านผู้ชม สมัยก่อนเนาะคุณแม่ชอบนับนะผู้ชมเนาะ นี่นะท่านผู้ชมเนี่ยสมัยก่อนคุณแม่ก็จะชอบนับไปนับมาก็ตัวเลขก็ออกตามดอกอันนี้เหมือนกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขที่แอดมินจุดธูปไว้กันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ จะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขปรากฏขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชมเป็นเลข2เนาะด้านบนนะท่านผู้ชม ตัวเลขเป็นเลข2นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาตามต่อนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขเราจะได้ตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินถือมือถือ2เครื่องพร้อมกันเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูตัวเลขนะท่านผู้ชมวันนี้เนาะ มาดูว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเราขอ แม่ตะเคียนทองไว้แล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชม ก็ดูไปด้วยกันนะครับรอลุ้นด้วยกันว่าตัวที่3จะเป็นตัวไหนนะท่านผู้ชม ขออนุญาตท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมนะแอดมินถือมือถือ2เครื่องถ่ายทำพร้อมกันเลยนะท่านผู้ชม รวมทั้งช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงรวมทั้งช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูตัวเลขตัวที่3ด้วยกันนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะท่านผู้ชม เห็นแตกต่างกันหรือเปล่านะท่านผู้ชม ความสวยงามยังรออยู่คุณอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเรากับแอดมินเทพนศกรนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงพร้อมทั้งคนส่องเลขนะท่านผู้ชม ขณะนี้เราถ่ายทำพร้อมกันทั้งสองเครื่องเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะท่านผู้ชม เราติดตามแอดมินมานะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่เราจะมองเห็นในเวลานี้นะท่านผู้ชมก็จะเป็นเลข ด้านบนจะเป็นเลข2นะครับตัวที่2ก็จะเป็นเลข1นะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ขออนุญาตท่านผู้ชมนะ แอดมินถ่ายทำทั้งสองเครื่องพร้อมกันเลยนะท่านผู้ชม ทั้งช่องคนส่องเลขและช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม มุมมองอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละช่องเนาะ พระแอดมินก็ถือมือถือทั้งสองเครื่องนะท่านผู้ชม เพื่อถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นในคราวเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชม รวมทั้ง2ช่องของเราเลยนะท่านผู้ชมเนาะไม่ว่าจะเป็นช่อง คนส่องเลขหรือว่าจะเป็นช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทาง ช่องคนส่องเลขและช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับขณะนี้เราถ่ายทำพร้อมกันนะท่านผู้ชม แต่มุมมองกล้องอาจจะไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแอดมินถือ มือถือทั้งสองมือเลยนะท่านผู้ชมเพื่อถ่ายทำในขณะนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูนะครับตัวเลขตัวที่3เนาะว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่เราเห็นในขณะนี้ด้านบนสุดนะท่านผู้ชมก็จะเป็นเลข2ต่ำลงมาก็จะเป็นเลข1นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3ด้วยกันนะท่านผู้ชม ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ ภาพอาจจะสั่นไหวเล็กน้อยนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าแอดมินถ่ายทำทั้งสองเครื่องนะท่านผู้ชมถือมือถือทั้งสองเครื่องพร้อมกันนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมารอดูด้วยกันนะครับตัวที่3ของเราจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็แม่ตะเคียนทองท่านคงจะตื่นแล้วนะท่านผู้ชม เพราะว่าเห็นหลวงตาบอกว่าแม่ตะเคียนทองท่านจะนอนช่วงกลางวันแล้วก็จะมาตื่นตอนใกล้ๆค่ำนะท่านผู้ชม ตอนบ่ายท่านก็จะตื่นนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มาดูวันนี้นะท่านผู้ชมตัวเลขที่แม่ตะเคียนทองให้เราจะเป็นตัวเลขตัวไหน ก็ขอให้ออกนะท่านผู้ชมเนาะในวันที่16ธันวาคม2563นะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับท่านผู้ชมเนาะ ภาพอาจจะสั่นไหวบ้างนะท่านผู้ชมเพราะแอดมินถือมือถือ2เครื่องถ่ายทำพร้อมกันนะท่านผู้ชม ตัวที่3เป็นตัวไหนท่านผู้ชม ดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวตัวเลขแอดมินจะเขียนไว้ตอนตัดต่อนะท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมก็มองดูด้วยตาของท่านผู้ชมเองได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะ ตอนตัดต่อจะขึ้นตัวเลขไว้ให้นะท่านผู้ชม ตัวที่สามเป็นเลขอะไรท่านผู้ชมดูนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวที่สามเป็นเลขตัวไหนท่านผู้ชมดูด้วยนะท่านผู้ชม ด้านบนเป็นเลข2เลข1บางทีก็เหมือนเลข5นะท่านผู้ชมบางทีก็เหมือนเลข3หรือเลขอะไรท่านผู้ชมดูนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินจะดูตอนตัดต่ออีกรอบนึงนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนส่องเลขและทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเราถ่ายทำพร้อมกันในเวลานี้นะท่านผู้ชม ขออภัยนะท่านผู้ชมนะถ้าภาพมันสั่นไหวนะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมินถือมือถือพร้อมกันทั้งสองเครื่องนะท่านผู้ชม เราจะซูมเข้าไปให้ดูชัดๆนะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขตัวไหนท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะทั้งสองช่องของแอดมิน ว่าจะเป็นช่องคนส่องเลขรวมทั้งช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ